ดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะเด็กๆ อ่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนในหน่วยโรงเรียนของเราใช่ไหมคะ วันนี้วันศุกร์แล้วคุณครูจะทบทวนให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก อ่ะ โรงเรียนของเราชื่อ โรงเรียนบุญนดาวิทยา อ่ะ ตั้งอยู่ที่ สี่ห้าห้า หมู่สาม ตำบลแชะ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ อ่ะ สีประจำโรงเรียนของเราก็คือ สีขาวและสีเขียว สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนคือ ดอกบัว นอกจากนี้ยังมีต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นไม้ประจำโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือ ต้นจานนา หรือเรียกอีกอย่างว่า ต้นทองกวาวนะคะ อ่ะ คำขวัญของโรงเรียนนะคะ เลิศล้ำคุณธรรม น้อมนำปัญญา พัฒนาสังคม และผู้รับใบอนุญาตของเรานะคะ ท่านมีชื่อว่านายเลียบบุญเชื่อง ผอ.ชื่อ ผอ.จัน อ่า ผอ.ภัคมลบุญเชื่องนะคะ ครูประจำชั้นชื่อ คุณครูเขมมิกาเดชพร และคุณครูกษมาฤดีเรืองกระโทกนะคะ อ่ะ ทีนี้วันนี้นะคะลูก ให้เด็กๆนะ เตรียมใบงานเสริมทักษะนะคะ ไปดูกันค่ะ ใบงานเสริมทักษะหน้าที่ แปดสิบห้า แปดสิบหก และ แปดสิบเจ็ด นะคะ ก่อนที่จะไปทำใบงานเสริมทักษะ คุณครูใช้เด็กๆนะคะ ฝึกออกเสียงสะกดคำที่ผสมด้วยสระแอ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ ออกเสียงตามกันด้วยนะคะ
หอ แอ แห งอ แอ แง บอ แอ แบ พอ แอ แพ หอ แอ แห หอ แอ แห ไม้เอก แห่ มอ แอ แม ไม้เอก แม่ พอ แอ แพ ไม้โท แพ้ ตอ อาตา กอ แอ แก ไม้เอก แก่ ตาแก่ พอ แอ แพ ตอ อาตา สอ อี สี แพตาสี
อ่ะต่อไปเปิดใบงานเสริมทักษะนะคะหน้าที่แปดสิบห้าเด็กดูภาพน้องโบนั่งรับประทานอาหารในโรงอาหารกับเพื่อนๆแล้วช่วยน้องโบนะคะเขียนสะกดคำสระแอให้ถูกต้องไปดูที่ข้อหนึ่งนะคะ ตอเต่าเป็นรูปเต่าใช่ไหมคะบวกสระแอ บวกรูปงู บวกบอม้าบวกสระโออ่ะสระแอนะคะเป็นสระที่เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาเราอ่านเราจะอ่านเสียงของพยัญชนะก่อน แต่ว่าถ้าเราเขียนเป็นคำเด็กๆต้องนำสระแอ มาไว้ด้านหน้านะคะลูกอ่ะลองอ่านข้อหนึ่ง ตอแอ งอแตง มอโอโม สระโอก็เช่นกันเป็นสระโอที่เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะนะคะอ่ะมาดูคำแรกตอแองอแตงเราอ่านตอเต่าก่อนแต่สระแอเป็นสระที่เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะ เราก็ต้องเขียนสระแอก่อนนะ ตอ แอ งอแตงต่อไป มอโอโม เราอ่านมอม้าก่อนเราอ่านพยัญชนะก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าสระโอเป็นสระที่ต้องเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะเราก็ต้องเอาสระโอมาเขียนก่อนนะคะลูก มอโอโมแตงโม เด็กๆควบคุมกล้ามเนื้อมือของตนเองเขียนให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมในช่องที่เขากำหนดให้นะคะต่อไปข้อสอง กอแอวอแก้ว แก้วไม่โทแก้วอ่ะสระแอเป็นสระที่เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะถึงแม้เราจะอ่านกอไก่ก่อนแต่สระแอต้องอยู่ข้างหน้าเสมอนะคะเด็กๆก็เขียนสระแอก่อน แล้วตามด้วยกอไก่ กอแอวอวอแหวน ไม่โทแก้ว ต่อไปข้อสาม ปอแอดอแปดเช่นเคยต้องเขียนอะไรก่อนคะ อ่ะเขียนสระแอก่อน เพราะว่าสระแอเป็นสระที่ ต้องเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะ ปอแอดอแปด ต่อไป มอแอวอแมวเขียนสระ แอก่อนนะคะ มอแอวอ แมวต่อมา มอแอแม แมไม่เอกแม่ เขียนสระแอก่อนนะ มอแอแม แมไม่เอกแม่ อ่ะอ่าน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม กอแอวอแก้ว แก้วไม้โทแก้ว ปอแอดอแปด มอแอวอแมว มอแอแม แมไม้เอกแม่ แตงโม แก้ว แปด แมว แม่ อ่ะ เสร็จแล้วเปิดไปที่หน้า แปดสิบหก นะคะ ให้เด็กๆนะคะลูก เขียนตามรอยประคำที่ผสมด้วยสระแอ เขียนตามรอยประสวยๆ บรรทัดที่สอง คัดคำให้เหมือนกับคำที่อยู่ด้านบน เต็มบรรทัดนะคะ อ่ะ อ่านตามคุณครูค่ะ พอแอแพ บอแอแบ หอแอแห กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ แพ แบ แห กาแฟ ต่อไป ใบงานหน้าที่ แปดสิบเจ็ด นะคะ เขียนคำ อ่า เขียนภาษาอังกฤษอักษร K ไปฝึกออกเสียงคำศัพท์กันก่อนค่ะ
K K key K K kite K K key K K kite K K key K K kite.
อ่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนอักษรตัว K ตามรอยประสวยๆ แล้วเขียนคำศัพท์ที่อยู่ตรงกลางนะคะลูก เขียนช่องที่อยู่ตรงกลางหรือบรรทัดที่สอง เขียนให้สวยๆเลย เมื่อเสร็จแล้วระบายสีสวยๆนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อก่อนทำใบงานทุกครั้ง เสร็จแล้วส่งงานคุณครูด้วยนะคะ อ่ะ แล้วคุณครูให้หยุดพักผ่อนสองวัน วันเสาร์และวันอาทิตย์ อย่าลืมดูแลพักผ่อนสุขภาพร่างกายตนเองด้วยนะคะ และที่สำคัญช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆที่เด็กๆสามารถช่วยเหลือได้นะคะลูก วันนี้คุณครูปุ้มต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ อ่ะ ขอโทษค่ะ เราเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ